สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ย่ามีนะคะ มาชวนปลูกต้นชมจันทร์ค่ะ ต้นชมจันทร์เป็นไม้เลื้อยนะคะ ปลูกไม่เกินสองเดือนนะคะ ปกติแล้วเขาก็บอกว่า สี่สิบห้า วันก็ออกดอกแล้วนะคะ วิธีปลูกก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ใช้เมล็ดพันธุ์นะคะ ซึ่งมีขายตามร้านขายของการเกษตรนะคะ มาแช่น้ำไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ย่ามีก็ใช้วิธีปลูกแบบแนวธรรมชาติค่ะ ให้เขาเกาะเลื้อยกับต้นไทรบาหลีนะคะ ที่ปลูกไว้เป็นที่บังตาหน้าบ้านนะคะ ก็จะให้เขาเลื้อยพันไปนะคะ ไม่ต้องทำหลักให้เขาเลื้อยนะคะ เมล็ดพันธุ์ที่แช่น้ำแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็มาฝังกบไว้ใต้ต้นไทรเนี่ยแหละค่ะ เราก็ใส่ปุ๋ยบำรุงดินตามปกติค่ะ ต้นชมจันทร์เป็นไม้ที่เจริญเติบโตง่ายนะคะ เปอร์เซ็นต์การงอกของเม็ดนี่ก็เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ดอกชมจันทร์มีฤทธิ์ระบายอ่อนๆ รับประทานตอนที่เขายังไม่บาน โดยใช้ลวกจิ้มกับน้ำพริกหรือจะเป็นผัดน้ำมันหอยก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็มาเก็บผลผลิตตำลึงกันค่ะ อันนี้ตำลึงเราไม่ได้ปลูกนะคะ นกปลูกให้ เขาก็จะเลื้อยขึ้นต้นไทรบาหลีอะค่ะ เราก็เก็บกินโดยไม่ต้องปลูก ธรรมชาติปลูกให้ค่ะ นกเขาก็จะกินลูกตำลึงนะคะ แล้วก็ขับถ่ายมา แล้วต้นตำลึงก็จะเจริญเติบโตเอง เขาก็จะหาหลักพัน โดยพันกับต้นไทรบาหลี ซึ่งต้นไทรบาหลีนี้ก็
มันสวนแดดไปหน่อยนะ
คนนิยมปลูกเป็นที่บังตาหน้าบ้านนะคะ เขาก็จะไม่มีดอกค่ะ มีประโยชน์อย่างเดียวก็คือ ดูสวยงาม บังตาทำรั้วหน้าบ้าน เราก็ใช้ไม้เลื้อยพวกนี้ค่ะ มาเลื้อยเสริม เพื่อให้เราเก็บกินใบหรือเก็บกินดอกได้ค่ะ ดูสิคะ ต้นตำลึงนะคะ เราไม่ได้ปลูกนะคะ ก็สามารถนำมาทำแกงจืดได้หม้อใหญ่เลยค่ะ